พวกเรานึกว่าถึงเส้นเส้นเส้นชัยนะครับ แต่ เขาบอกว่าไปต่อเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมกำลังรีบที่จะไปทำให้ทันน้องนะครับ ถึงจุดเดือดนะครับผม นี่นะครับ ถึงจุดเดือดแล้วครับ ไปเลย Let's go. คลิปนี้จะไม่เหมือนคลิปอื่นๆของพวกเรานะครับมันมีพูดด้วยนะคลิปเนี้ย รับรองว่าสนุกแน่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นี่คือที่พักที่เราจะพักกันนะครับ นี่ มีคนมีคนบอกให้ชะลอให้ด้วยนะ ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับผม กำลังไปกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เช็คอินจุดเดือดค่ะ เช็คอินจุดเดือดค่ะ Let's go จุดเดือดครับจุดเดือด ทำไมถึงผมมันไม่เดือดอะครับทุกคน เป็นกรรมจริงๆ นี่นะครับ มุมนี้ครับโดนเรียกร้องโดยน้องเขตนะครับ มุมเป็นมุมที่ สวยมากนะครับ สวยมากเป็นภูเขานะครับ เยี่ยมีฝรั่งด้วยนะครับ ฝรั่งก็สนุกมาก ฝรั่งก็สนุกครับผม นี่ ติดอีกแล้วจุดเดือดโถ่ โอเคไม่ติดแล้วนะครับ โอ้ ทุกคนดูนี่สิครับ มันคือบรรยากาศที่ สวยงามจริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆนะครับ ดูครับ ทัวร์นี้นะครับ อันนี้เขาเก็บคนละประมาณสองร้อยห้าสิบบาท คนอื่นไม่รู้นะ สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เขาจะพาเราขี่รถขึ้นมาแล้วก็ล่องมีแบบเลยที่พักนะครับ แต่ก็เลยมาเดี๋ยวเขาจะมีคนไปรอรับนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท คุ้มมากจริงๆ ดูครับ นี่ สองคนนู้นก็สนุกกันมากเลยนะครับ นี่เรามากับฝรั่งด้วย เราว่าฝรั่งไม่เป็นเราก็ โบเบ
รองเท้าเนี่ยรองเท้า
ดูครับ
รองเท้าใช่มาเลย
อ้าวรองเท้าใครครับเนี่ย
อย่าเก็บอย่าเก็บไว้มันเลย
กดง่ายๆครับห้ามทำรองเท้าหลุดนะครับผม ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นี่ครับทุกคนดูนี่ดูนี่ นี่คือมุมที่สวยมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองมาจริงนะครับ เขาสกนะครับผม ดูชนหินนะ นี่ครับ คนนี้เขายังขอรองเท้าไม่หยุดนะครับผม เอาไปเลยครับ อืม สวยมาก สวยจริงๆนะครับ ในในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดยังไงก็ขออภัยนะครับ แต่มันสวยจริงๆนะครับ อยากให้มาลองจริงๆ นี่นะครับ โอ้โหนี่ก็คือ นี่ ดูน้องเขตครับ น้องเขตกับน้องออกชิลมากเลยครับ ตอนนี้ <laughs> ดูครับ สวยมาก สวยมาก คุ้มมาก สองร้อยห้าสิบ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ สำหรับ คนที่ต่างจังหวัดนะครับ คุ้มมากจริงๆ ดูสิ Sorry sorry นี่ครับ
มึงกลัวไปกันนะ
เขาจับผมไว้นะครับ เขาไม่ให้ผมแซงนะครับผม สนุกมาก สนุกมาก หมุนติ้วกับทิวเขา นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ สวยมาก รู้สึกถึงธรรมชาตินะครับ นี่ เราก็ล่องกันไปชิวๆนะครับ นี่ มีคนบอกว่าเร็วมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะ Yes sir ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเดือดแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้คือนี่คือ basic นะครับ basic basic กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อุ้ย โดนแล้วโดนแล้วจังหวะนี้ครับ นี่ มาแล้ว อุ้ยเร็ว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 อยู่เร็วอยู่เร็วอยู่นะครับ แบบ คือ ล่องแก่งแบบเขาเรียกว่าล่องแก่งไหมล่องน้ำแบบนี้นะครับ กับห่วงยางอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ก็ สนุกดีเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ก็เราน่าจะมา ประมาณเกินครึ่งทางนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดตรง